ก็กับสวัสดีสมาชิกนะครับ วันนี้นะครับก็มี มอเตอร์ 18 นิ้วนะครับ เป็นมอเตอร์อุตสาหกรรมนะครับ เป็นของยี่ห้อมิล่านะครับ น่าจะเป็นของมิล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ มีลูกค้านะครับถอดส่งมาให้นะครับ เขาบอกว่านะครับมัน ไม่หมุนนะครับ อาการก็คือไม่หมุนนะครับอันนี้ก็มีเคส อีกหนึ่งเคสนะครับ ก็เป็นมอเตอร์ที่มีสเตเตอร์ที่ใหญ่นะครับที่ใหญ่ อยู่ขนาดนะครับ วัดขนาดสเตเตอร์ดูนะครับ 15 มิลนะครับหนา 15 มิลนะครับความกว้างก็ดูกว้างอยู่นะครับสเตเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นของพัดลมนะครับเป็นมอเตอร์พัดลมก็เป็นแบบกับ ตัวสายนะครับเป็นกระปุกนะครับกระปุกใช้สายนะครับดูแล้วนะครับก็น่าจะ สภาพการใช้งานก็เยอะอยู่นะครับ เหมือนอาจจะมีการดัด นะครับหรือการ แปลงอะไรสักอย่างนะครับดูจากสภาพนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมาลองนะครับลองเช็คขดลวดดูก่อนนะครับเพราะว่าตามสภาพของขดลวดแล้วนะครับ มีฝุ่นนะครับคราบน้ำมันนะครับคราบน้ำมันคราบพวก ที่มีสนิม บ้างนิดน้อยนะครับก็ มันอาจจะไม่ใช่สนิมหรอกนะครับอาจจะเป็นพวกคราบน้ำมันมากกว่านะครับก็จะมาลองดู ก็สายไฟ88 นิ้วนะครับของมิล่าก็จะมีสีอยู่นะครับสีสีนะครับก็สีสายออกมาร่วมด้วยกันนะครับ สีอะไรบ้างก็สีแดงนะครับสีเหลืองนะครับแล้วก็สีขาวสุดท้ายก็เป็นสีออกเทาๆนิดนึงนะครับจะออกขาวด้านเทานะครับ สีเทานะครับก็สี สีนะครับ เราจะมาเช็คลองดูนะครับว่าสายไหนเป็นสายไหนนะครับ <coughs> ก่อนอื่นแล้วก็ ปอกสายนะครับปอกสายเพื่อจะมาวัดนะครับ เราก็หามัลติมิเตอร์หรือมิเตอร์แบบ อะไรก็ได้ที่เรามีนะครับ วัดค่าโอห์มลองดูนะครับวัดค่าโอห์ม ตั้งย่านไว้ที่ค่าโอห์มนะครับตั้งย่านไว้ที่ค่าโอห์ม <coughs> ให้สมาชิกได้เห็นนะครับว่าค่าโอห์ม ว่าค่าโอห์มมันขึ้นไหมนะครับค่าโอห์มขึ้น ถ้าเรายังไม่รู้นะครับว่าสายไหนเป็นสายไหนนะครับ ว่า สายไหนคือสายไฟสายไหนคือ speed ไหนนะครับเราก็สามารถ เอาทุกคู่เลยนะครับเอาทุกคู่เลยนะครับ ผมจะจับสายสีแดงก่อนสายสีแดงกับสายสีขาวก่อนนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ4โอห์มนะครับ4นะครับผมจะ แตะสายสีแดงไว้นะครับ ขาวก็4โอห์มเทานะครับเทา3โอห์มนะครับเหลืองนะครับ เหลืองแดงเป็น6 5 6โอห์มนะครับ6โอห์มนะครับแล้วผมจะลองเอา มันติดสายจากสีแดงออกมาใส่สีเหลืองค้างไว้นะครับจับสายสีขาวนะครับ2โอห์ม3โอห์ม2โอห์ม3โอห์ม นะครับ6โอห์มนะครับ ผมจะจับสายสีขาวค้างไว้นะครับ จับสายสีเทา2นะครับ4 4นะครับ3 2นะครับ ก็แปลว่าเรา จับสายทุกคู่แล้วนะครับมาสรุปกันว่านะครับสายไหนนะครับ เท่าที่ผมวัดลองดูนะครับ ดูตามจากสมาชิกไปนี่แหละนะครับสายสีแดงน่าจะเป็นสายไฟนะครับ และสายสีไหนคือ speed 1เราต้องมาดูครับ อันนี้3นะครับ อันนี้5นะครับ อันนี้คือ6 5 6 3อะไรตัวนี้ อันนี้5อันนี้4 4 5อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้3ถ้าสายสีเหลืองสายสีเหลืองนะ2 1 4 6 5นะครับผมนะครับคาดว่านะครับสายสีแดงน่าจะเป็นสายสีไฟ ถ้าเรายังไม่มั่นใจครับมีอีกการตรวจเช็คอีก หนึ่งอย่างนะครับ เรามาดูสายคาปานี้นะครับ เราลองนะครับ ใช้คีมหรือกรรไกรนะครับที่มีคมนะครับ ตัดที่สายคาปาสาย อาจจะทุกสายก็ได้นะครับทุกสายเลยก็ได้นะครับจะได้ให้มันชัวร์นะครับ ตัดแล้วก็ หาขั้ว สายซะนะครับถ้าผมนะครับคาดว่าสายสีแดงนะครับเป็นสายไฟนะครับ ผมจะเอามัลติมิเตอร์เข็มหนึ่งนะครับ ปลายมัลติมิเตอร์หนึ่งครั้งที่เข็มแดงสายแดงนะครับแล้วจับสายไฟนะครับ มันต้องอยู่ตรงนี้สิเนาะ สาย นะครับ แล้วก็ สาย capa ที่ออกมาจาก ขดลวดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือสาย capa ที่ออกมาจาก capa นะครับ เอาไว้ก่อน สาย สองสายที่ออกมาจากขดลวดก็คือสายคู่ของ capa นะครับ เราจะจับนะครับขดลวด นะครับ จับใส่สายสีแดงนะครับ เราจะจับทุกสายนะครับ แล้วเราก็มาดูว่าสายไหนคือสายไหน อันนี้ได้เป็น 1.0 นะครับ อันนี้เป็น นะครับ 0 1เอามาดูนะครับคราวนี้นะครับ สาย แดงนะครับ คู่ของสายดำตัวนี้นะครับ เป็น0นะครับ ผมจะมาลองจับเอาทุกสายเลยนะครับคราวนี้เป็น2เป็น3นะครับ สายเหลืองเป็น5สาย ขาวนะครับ เป็น3ผมสรุปให้สมาชิกได้เลยว่านะครับ สายสีแดงตัวนี้คือสายไฟนะครับ และสายสีขาวสายสีดำที่ออกมาคู่ของ capa เนี่ย นะครับ มันอยู่คู่เดียวกัน มันเป็นสายเดียวกันนะครับ มันเป็นสายเดียวกัน ดังนั้นเราก็รู้ได้ว่าตัวนี้สายสีแดงตัวนี้คือสายไฟตรง คือสาย L นั่นแหละนะครับ ที่จ่ายมาจากสาย L เข้าสายแดงปั๊บ speed หนึ่งมีความต้านทานมากนะครับ เราจะสังเกตได้แล้วเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าสายสีแดงนะครับ เราจะหาสาย speed หนึ่งนะครับ ดูความต้านทานตัวไหนที่มากนะครับ ก็คือ speed หนึ่งเราจะจับสายสีเหลืองก่อน สายสีเหลืองก็คือได้5นะครับ5 6 โอห์มสายสีขาว4นะครับ สายสีเทา นะครับ3 3 4 5นะครับ3 4 5ดังนั้นนะครับเราจะสรุปได้ว่าสาย speed 1นะครับ คือ สายสีเหลืองนะครับ speed 2นะครับ อันนี้ได้อะไรได้4อันนี้4อันนี้5 5โอเค สาย speed 1เหลือง ขาว speed 2เทา speed 3นะครับ เราได้ค่าแล้วนะครับ เรารู้อยู่แล้วนะครับ เราเช็คจากความต้านทานนะครับ ความต้านทานที่มันมากนะครับ มันก็เลยทำให้กระแสมันเข้าน้อยนะครับ เข้าน้อยแล้วก็มอเตอร์มันก็หมุนช้านะครับ ความต้านทานที่ น้อยนะครับ ทำให้ กระแสเข้ามากนะครับ มันก็เลยทำให้มอเตอร์หมุนเร็วนะครับ เราอย่าไปสับสนนะครับว่า ค่า speed 1 speed 2 speed 3มันทำไม ความต้านทานมากแล้วทำไมหมุนช้า ความต้านทานน้อยทำไมหมุนเร็วนะครับ อันนี้คือพื้นฐานทางทฤษฎีนะครับมันก็คือความเป็นจริงนั่นแหละนะครับว่า ถ้าเราวัดค่าความต้านทานนะครับ speed 1 speed 1มันก็ต้องมีค่ามากนะครับ เพราะมันมีความต้านทานมากนะครับ มันความต้านทานก็คือพูดง่ายๆสั้นๆก็คือมันต้านกระแสนะครับ ถ้ามันมีมากมันก็ทำให้กระแสเข้าไปในตัวของมันน้อยนะครับ มันก็เลยทำให้มอเตอร์มันหมุนช้านะครับ ก็คือ speed 1 speed 2 speed 3ก็ไล่ลำดับไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือจากการตรวจสอบนะครับ หาคู่สายนะครับ แล้วผมก็จะมาบันทึกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลืมนะครับเดี๋ยวลืม บันทึกไว้นะครับ L ก็คือแดงนะครับ speed 1 speed 2 speed 3 speed 1ก็คือเหลืองนะครับ เหลือง speed 2ก็คือขาวนะครับ คือเทา speed 3โอเคนะครับ ก็บันทึกเอาไว้คราวนี้ ปัญหาคืออะไรครับลูกค้าบอกว่ามอเตอร์ไม่หมุน มอเตอร์ไม่หมุนเราก็จะมาศึกษาปัญหามันนะครับมอเตอร์ไม่หมุนมันก็จะมีหลายกรณีหลายสาเหตุมากนะครับ พื้นฐานหลักๆเลยนะครับ ในการตรวจเช็คทำไมมอเตอร์ไม่หมุน ก็ต้องตรวจแรงดันนี่แหละนะครับแรงดัน มีไหม แรงดันเข้าสวิตช์ไหมเข้ามอเตอร์ไหมนะครับหรือสายขาดในสายไฟที่เสียบ ไฟบ้านเราเนี่ยขาดนะครับมันก็เลยไม่หมุนนะครับมันก็ต้องหาสาเหตุไล่ไปเรื่อยนะครับไล่จากแรงดูแรงดันนะครับดู สายไฟขาดในดูสวิตช์เสียไหมนะครับ ดูข้อต่อเชื่อมต่างๆนะครับดู capa เนี่ย capa ค่ารถไหมนะครับ ดูต่อมาก็คือภายในมอเตอร์ตัวนี้ครับตอนนี้ พอดีลูกค้าไม่ได้ส่งเครื่องมานะครับมีแต่มอเตอร์ผมก็เลยต้องเช็คตั้งแต่ส่วนตัวนี้นะครับนอกนั้น เครื่องอยู่กับลูกค้า ลูกค้าก็ต้องตรวจเช็คเองว่า โครงนะครับหรือ body board body ของพัดลมนะครับจากสวิตช์มาเนี่ยสายไฟเนี่ยมันขาดมันเสียไหมก็ต้องเช็คเองนะครับ เมื่อเราได้นะครับรับมาในแบบในลักษณะนี้แล้ววัดค่าโอห์มแล้วนะครับค่าโอห์มขึ้นทุกสาย ฟิวส์อาจจะมีฟิวส์หรือไม่มีนะครับถ้ามีฟิวส์เราเช็คค่าโอห์มแล้วนะครับมันขึ้นทุกสายก็แปลว่าฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ถ้าไม่มีฟิวส์นะครับเราเช็คแล้วค่าโอห์มขึ้นก็แปลว่าสายอาจจะไม่ขาดนะครับและความต้านทานขึ้นทุก speed แบบนี้นะครับสายก็อาจจะ อยู่ในความ ใช้งานได้อยู่อาจจะไม่เต็มร้อยนะครับเพราะว่ามันเป็น ในลักษณะงานที่เคยใช้งานมาแล้วนะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะมาตรวจเช็คนะครับ ค่า C อย่างน้อยก็คือการซ่อมแล้วนะครับดูจากโครงของ มอเตอร์แล้วตัวนี้นะครับค่า C ลดหรือไม่ลดก็ตามนะครับ ดูจากสภาพของค่า C แล้วก็คือค่าเดิมนั้นก็คือ2ไมโครผมก็จะเปลี่ยนให้ ลูกค้าไปเลยนะครับก็ถอดอันนี้ไว้เป็นอะไรนะครับ C ผม เอาออกนะครับคราวนี้เราจะมาหาสาเหตุนะครับเมื่อเรานะครับสัมผัสนะครับจาก มือของเราเนี่ยนะครับจากติดแกนพัดลมนะครับใช้มือหมุนลองดูนะครับฝืดนะครับฝืดเราลองใช้มือดันเข้าดันออกลองดูนะครับดันเข้าดันออกถ้ามันดันเข้า มีพื้นที่นะครับมีพื้นที่ดันเข้าดันออกได้นะครับก็แปลว่าแกนอาจจะหลวมนะครับหรือสึกนะครับแต่ ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ แน่นนะครับแน่นปึ๊กนะครับ แน่นปึ๊กแล้วก็ใช้มือหมุนฝืดนะครับใช้มือหมุนฝืดนะครับ หมุนฝืดก็สันนิษฐานได้แล้วว่านะครับขดลวดไม่เสียแล้วก็อาจจะดูที่แกนแล้วก็บูชแค่นั้นเองนะครับเรามาแกะพร้อมกันนะครับ แกะพร้อมกันเลยนะครับ ผมจะถอด ตัวสายกระปุกสายออกก่อนนะครับ ถอดก่อนเลย นะครับ หมุนเห็นไหมครับ ฝืดมากนะครับฝืดมาก คราวนี้นะครับเราก็จะถอดแกนออก ใน กรณีนะครับมอเตอร์ที่มันเก่าแล้วนะครับอาจมีสนิมแล้วหรือมีความ ฝืดหรือน็อตเกิดสนิมนะครับก่อนที่จะถอดเลยนะครับหลักการง่ายๆก็คือแรกๆก็คือใช้ค้อนเคาะเบาๆก่อนนะครับเคาะเบาๆทั้งสี่มุมนะครับ เคาะทั้งสี่มุมนะครับเพื่อให้น็อตคลายตัวก่อนนะครับเพื่อให้โลหะมันคลายตัว หรือ บ่งบอกกันว่า เรากำลังจะถอด แล้วนะ ให้รีบคลายตัวตัวเองนะครับ เคาะทุกมุมนะครับเคาะทุกมุมเพื่อให้มันน็อตมันคลายตัวนะครับ ถ้าเมื่อรู้สึกว่ามันคลายตัวเราก็ลองดูครับลองดูลองใช้หมุนมันถอดง่ายเลยนะครับอันนี้ เพราะว่ามันคลายตัวแล้วนะครับก็ถอดสามารถถอดง่ายเลย มันก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่เรา รู้ว่านะครับเราเล่นกับโลหะอยู่นะครับเมื่อโลหะมัน ไม่มีการขยับเคลื่อนย้ายของมันหรือไม่ทำให้มันคลายตัวมันก็จะถอดยากครับ เราถอดออกมาดู เราดูสายนะครับเราดูสายว่ามันออกข้างหลังนะครับ เราดูดีๆนะครับ ถอดนี่ออกนิดนึงก่อน เราก็หาที่วางน็อตไว้ดีนะครับ มันกระเด็นไปไหน ดูจากสภาพแล้วนะครับ ใช้งานมันหนักมากนะครับมีฝุ่นมีน้ำมันมีคราบน้ำมันเต็มเลยนะ ตัวรัดสายก็ยัง ดีอยู่นะครับยังแน่นยังไม่หักหรือเปราะหรือขาดอะไรนะครับแต่จะมี ลวดอาจจะมีความเสี่ยงนะครับถ้าเรายัง ถอดไม่ดีนะครับถ้าเราถอดไม่ดีแล้วมันก็จะทำให้มันขาดนะครับ เราก็ดูดีๆนะครับเพราะว่ามอเตอร์ยังใช้ได้อยู่นะครับเราก็เก็บมอเตอร์ไว้นะครับเอาไว้คราวนี้เรามาเล่นกับบูชมันคราวนี้บูชแกนเราดูแกนก่อน แกนมันก่อนนะครับ คราบน้ำมันเยอะมากนะครับ เราก็ใช้ผ้าทำความสะอาดก่อนนะครับเบื้องต้น ถอดที่รองมา ดูจาก ใบพัดแล้วนะครับมีการสึกหรอนะครับมีการโดนความร้อนนะครับโดนความร้อนแล้วมันแตกมันหักนะครับมันเปราะ มีแผ่นรองตัวนี้นะครับมันหักออกนะครับก็แปลว่ามันร้อนนะครับมัน ทำงานแล้วมันเกิดความร้อนนะครับเลยทำให้นะครับแผ่นรองหรือ แหวนรองนะครับมันเปราะแล้วมันหักเลยนะครับ เราก็ต้องหาอะไรเปลี่ยนนะครับ ส่วนใบพัด ตัวนี้ก็คือเอาไว้ถ่วงนะครับถ่วงบูท ถ่วง แกนมันนะครับถ่วงแกน มีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับอาจจะสึกหักไปแล้วนะครับ ถามว่าเรา จำเป็นไหมที่เราจะใส่นะบางครั้งใส่มาจากโรงงานนะครับก็จำเป็นนะครับ เราก็รู้สาเหตุแล้วแหละนะครับมัน มากเลยนะครับเป็นเยอะมากนะครับ นะครับมีรอยเยอะมากเลยนะครับ รอยลึกมากนะครับรอยลึกมาก นี่ครับรอยลึกมากเลยนะครับ มีทางเดียวครับก็คือเปลี่ยนแกนครับอันนี้เปลี่ยนแกน ทางด้านหลังเปลี่ยนแกนทางด้านหลังสึกนะครับ ด้านหน้า มีรอยนิดหน่อยนะครับมีรอยนะครับ โอ้นี่ไม่ใช่นิดหน่อยแล้วนะครับเยอะเลยทางนั้นนะครับ ถ้าด้านหลังอาจจะสวยงามด้านหน้าตามสภาพนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดี ครับ เพราะว่ามันรอยหนักแล้ว แกนนะครับมาดูแกนกันนี้ยังไงนะครับสาเหตุของตัวนี้ก็คือต้องเปลี่ยนแกนแล้วนะครับเปลี่ยนแกนหนึ่งแหละเมื่อเปลี่ยนแกนแล้วก็ต้องเปลี่ยนบูทด้วยนะครับอันนี้ก็คือ ต้องแก้ปัญหาให้มันจบนะครับอย่าแก้ครึ่งหนึ่งนะครับอย่าแก้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ เอาปัญหาไว้อีกครึ่งหนึ่งไม่ได้นะครับแกนอยู่ที่10มิลโอเคครับ10มิล แกน10มิล นะครับแกน10มิล น่าจะอยู่ประมาณ 9.9 นี่แหละนะครับก็เราตีสัก10มิลนะครับ โอเคนะครับ แกนอยู่ประมาณ10มิลนะครับหรือ1เซนเลยแหละนะครับเพราะว่า10มิลลิเมตรก็คือ1เซนนั่นแหละนะครับอันนี้คือแกนนะครับบูทก็ต้องเป็น10มิลเหมือนกันนะครับบูทเราก็ต้องเปลี่ยนบูท พอดีผม มีบูทอยู่นะครับแต่ แกนนี้ไม่แน่ใจว่า มีไหม10มิลนะครับส่วนมากผม มีแต่16เดี๋ยวดูก่อนนะครับอ่ะก็คือปัญหาก็คือเปลี่ยนแกนครับเปลี่ยนแกนแล้วก็เปลี่ยนบูทนะครับบูททั้ง2ตัวเลยนะครับบูทหน้าบูทหลังนะครับ หน้าบูทหลังของตัวนี้นะครับ ปัญหานั้นก็ จะจบนะครับ มอเตอร์พัดลมมันก็มีอยู่ ไม่กี่อย่างหลักๆนะครับที่เราเจอปัญหามาก็คือที่มันเสียนะครับที่มันเสีย ก็คือมันเสียเลยก็คืออาจจะไม่ซ่อมเลยก็คือขดลวดนะครับเพราะว่าการหาขดลวดหรือพันขดลวดนะครับมันก็จะแพงไปนะครับ อ๋อ ดูจาก แผ่นรองตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับแผ่นรองตัวนี้ มันมีปัญหาอยู่นะครับมันมีปัญหาในการใส่ บูชข้างหลังนะครับมัน เกิดรอยที่ไม่สนิทเห็นไหมครับ รอยไม่สนิท เนี่ยเห็นไหมครับ แผ่นตัวนี้ไม่สนิทแล้วทำให้ บูชมันดันขึ้นมาแล้วมันสามารถมันสายได้แล้วมันก็ทำงานหนัก ทำงานหนักแล้วมันก็จะทำให้สัมผัสสีตัวเนี้ยเมื่อ ลูกค้าใช้ไปนะครับใช้ไปนานๆก็คือใช้ได้นั่นแหละแต่มันเสียงดังอาจจะเกิดความเสียงดังหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ฝืนใช้มันนะครับฝืนใช้มันมันก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาเบื้องต้น แบบง่ายๆได้นะครับก็คือเนี่ยคือปัญหาสุดท้ายของมันแล้วนะครับก็คือต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนบางครั้งนะครับ ปัญหานิดเดียวอาจจะเกิดไอ้แบบนี้นะครับก็คือสามารถ แก้ไขเบื้องต้นได้นะครับ เนี่ย รอยแบบนี้นะครับสามารถใช้กระดาษทราย ขัด ได้นะครับหายได้ก็ใช้งานได้ไปสักระยะนะครับมันถึงจะเสียจริงๆนะครับแต่อันนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันเกิดร่องลึกมากนะครับลึกโอ้ถึงประมาณ1เซนได้นะ ไม่ใช่1เซน 0.1 ได้ 0.1 0.2 มิลได้นะครับ มันลึกจนเกินที่จะไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะครับโอเคนะครับนี่เปลี่ยนแกน แล้วก็เปลี่ยนบูทนะครับ คราวนี้ก็เราก็มาทำความสะอาดแล้วก็หาอะไรเปลี่ยนนะครับ ส่วนนะครับขดลวดเราก็ทำความสะอาดเหมือนกันนะครับใช้ล้างนะครับใช้ น้ำเปล่าก็ได้นะครับล้าง แล้วก็ใช้แปรงสีฟันบางๆนะครับ ล้างออกขัดออกคราบน้ำมันพวกนี้ใช้ แอลกอฮอล์ใหม่ก็ได้นะครับใช้น้ำมันสนก็ได้นะครับล้างออกแล้วก็ค่อยมานะครับใส่น้ำยาใหม่ก็ได้นะครับ เรา ดูรอยบ้างนะครับดูรอยบ้างเพราะว่าค่าโอห์มที่ขึ้นนะครับไม่สามารถที่จะบ่งบอกมันได้ว่านะครับว่ามันช็อตรอบโดยตรงไหมนะครับ เราวัดค่าโอห์มนะครับ เพื่อ ตอบปัญหาเบื้องต้นเฉยๆว่ามอเตอร์ถ้ามันวัดไม่ขึ้นแล้วนะครับมันก็เสียทันทีเลยแต่ถ้าวัดขึ้นแล้วเราก็มาลุ้นทีหลังว่ามันช็อตรอบไหมนะครับเราก็ต้องมาตรวจสอบกันอีกในเคสหนึ่งนะครับ